ข้อควรระวังคิดทุกครั้งก่อนเติมน้ำมันตอนที่ สาม หัวจ่ายที่ดีต้องมีสติกเกอร์แสดงมาตรฐาน ปั๊มนี้มีสติกเกอร์ตราครุฑด้วย โอเค ผ่าน ปั๊มนี้ไม่มีสติกเกอร์ ไม่ผ่าน ปัจจุบันยังมีปั๊มน้ำมันอีกเป็นจำนวนมาก ที่หัวจ่ายยังไม่ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายระบุไว้ ทำให้ผู้ที่มาเติมน้ำมันได้รับปริมาณน้ำมันไม่ตรงกับความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้สำนักช่างตวงวัดกรมการค้าภายใน จึงได้เข้ามาตรวจสอบมาตรฐานของหัวจ่ายตามปั๊มน้ำมันต่างๆ ปั๊มที่ได้มาตรฐานก็จะได้รับสติกเกอร์จากสำนักช่างตวงวัด หน้าตาเป็นสัญลักษณ์ตราครุฑแบบนี้ ติดไว้ที่ตู้จ่ายน้ำมันบริเวณมิเตอร์บอกราคา รู้อย่างนี้แล้ว เวลาไปเติมน้ำมันคราวหน้า ก็อย่าลืมมองหาสติกเกอร์นี้กันนะครับ เพื่อความมั่นใจในมาตรฐานเต็มลิตรของปั๊มน้ำมันที่เราไปเติม เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อกลโกงของการเติมน้ำมันที่ปั๊มอีกต่อไป และมั่นใจได้กับสถานีบริการน้ำมันพีที เรามีการตรวจเช็คระบบหัวจ่ายและตู้จ่ายน้ำมันเป็นประจำจากสำนักช่างตวงวัดกรมการค้าภายใน ด้วยระบบมาตรฐาน ห้า ลิตร และจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ พี ที ด้วยวิธีวัดแบบใช้ถังมาตรฐาน ยี่สิบ ลิตรที่ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อรับประกันทั้งคุณภาพและปริมาณน้ำมันที่เที่ยงตรง